ว้าว ดูสวยงามมากเลยค่ะ
Too green keeps falling.
I gotta, oh, you canceled?
Yeah.
I gotta
I did.
download my statements.
I kept Or just keep <laughs> going, and I keep saying, I'm done. Just cancel. Go.
หวัดดีจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะดูวิวแบบสวยงามเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามแม่บ้านอยู่รัฐหยังอยู่เมืองหยังเนาะค่ะเนาะแม่บ้านอยู่เมืองนูแฟร์ฟิลด์นะคะ อยู่เมืองนูแฟร์ฟิลด์ค่ะ อยู่เมืองนูแฟร์ฟิลด์รัฐคอนเนตทิคัตนะคะคอนเนคติคัตค่ะ และก็ออกจากเมืองนิวยอร์กซิตี้มาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง45นาทีค่ะ ดูค่ะ เป็นอะไรที่สวยงามมากค่ะ <laughs>
Ah,
You look good.
the girl in the grass, and your grass looks nice too.
I was like so tired.
You're tired of being first?
I'm tired of tired.
You're tired of being tired?
Uh-oh.
Mm-hmm.
Who coming? Uh-oh, again?
So tired you can't even get up your own front lawn?
Yeah.
Oh, so beautiful. อันนี้ Who win? โอ้ย งามคัก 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 งามคักปีนี้ แม่ย่า รถแม่ย่า รถพ่อปู่ มากันคนละคัน อยู่บ้านเดียวกัน แต่มากันคนละคัน
Something like this.
I'll do it. Wait, well, whoops. Let me do a close one of that. Hold on.
Bye.
I think I want to take a picture from this way. You have pretty fall foliage.
And maybe
Maybe even this way.
I could do this maybe.
Stand up. Stand in that pose.
เดินลงมาสุดซอยแล้วนะคะ นี่เพื่อนๆค่ะ สุดซอยพอดีค่ะ โอ้ย colorful ดูสวยงามเลยทีเดียว
Can't wait forever.
เอานะยาลาน ยาลาน
Warning, camera failed.
สวยมากเลย Some water? วันนี้บรรยากาศดีแต่ว่าครึ้มครึ้มนะคะ Color.
Mommy, don't quickly.
Yes, sweetie. สีสันบรรยากาศสวยงามมากเลยปีนี้ โอ้ย สุดยอด Colorful, so beautiful. สวยมากเลยทางเข้าบ้าน ปีนี้เป็นอะไรที่สวยมากมากมากเลยค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ฤดู fall เนี่ยสวยจริงๆปีนี้ บ่อยากจะเว้า อยากให้เห็นเนี่ยค่ะ บรรยากาศที่สวยงามมากเลยณเวลานี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูพอณลินได้เวลาตัดหญ้าสนามริมรั้วบ้านค่ะ ดูดูดูโอ้ยบนเขานั่นค่ะ บนเขานะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีแบบ ใกล้จะเต็มลูกเขาแล้วค่ะ เห็นไหม จุดชมวิวของแม่บ้านนะคะ จุดเนี่ย เป็นจุดชมวิวที่สวยมากเลยค่ะ ล้านวิวเลยแม่บ้านให้เนี่ย สวย
We're just keep <laughs> going, and I keep saying, I'm done. Just cancel. No.
ดูค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกพากันวิ่งแทบไม่ทันค่ะ ฝนตกพากันวิ่งแทบไม่ทัน ตะกี้นี้เดินลงไป ท้ายซอยนู่นนะคะ เดินลงไปท้ายซอยหมู่บ้านนู่นค่ะ พากันเดินแล้วครึมๆฝนจะมา พอเดินขึ้นมาถึงหน้าบ้าน ฝนผัดลงมิดเลยค่ะ โอ้ย บรรยากาศณเวลาเนี่ย ฝนตกดีใบไม้เลยเปลี่ยนสีได้สวยงามค่ะ ดีหลายค่ะ โอ้ย เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูอีกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอดูตะวันช่วงเย็นๆ ตะวันตกดิน รอให้ฝนหยุดตกแป๊บนะคะเนาะ ตะวันกำลังตกดิน วันนี้ตะวันตกดินสีสันไม่ค่อยสวยค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่